แล้วแล้วเรา ไม่ต้องอุ้มแกออกมาเหรอคะ
เดี๋ยวจะพาแกไปหาหมอด้วย
พาไปตรงไหนต้องไปเราต้องไปเกษตร
อ่าเดี๋ยวต้องให้ ให้ญาติเขานั่น โอ้ครับครับท่านที่ชมอยู่นะครับนี่เกิดเหตุปาฏิหาริย์นะครับ
หลวงพ่อมานี้เลยครับ
เกิดเหตุปาฏิหาริย์ครับ
ป้าของหลวงพ่อหน่อยครับ
พระอาจารย์ครับเขาเมื่อคืนนี้อยู่ที่พิษณุโลกครับแล้วก็เสียเรียบร้อย มีมีเอกสารมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็
เนี่ยนะ
แล้วก็เขาบริจาคร่างกายไว้ ทีนี้ทางโรงพยาบาลเขา เขาไม่ได้ไปรับถึงพิษณุโลกครับ ก็เลย นำศพมาที่นี่เพื่อที่จะมาเผาตามโครงการเราครับแต่พอมาถึงเจ้าที่ของเราก็จะช่วยดู พอเปิดมายายยังไม่เสียครับอาจารย์ครับ
บุญของแกนะ
ยาย ยายยังไม่เสียครับ
แล้วแล้วแล้วมากับใครอ่ะ
นี่ครับ
เป็นอะไร เป็นน้องชายโยมเหรอผู้หญิงผู้ชาย
ผมผมน้องชายอันนี้อันนี้พี่คนโต
เหรอ
พี่สาว
โหเราแกอาจจะไม่เสียแล้วมั้ง
อ่า ท่านท่านท่านช่วยกันแชร์นะครับ
นะ
ช่วยกันแชร์เลยนะครับ
เออ เมื่อคืนเสียแล้ว
เมื่อคืนเสียแล้วผมเอามา
เมื่อคืนเสียแล้ว
เมื่อคืนเสียแล้ว ถึง
แล้วแล้วเสียแล้วแล้วเราถึงได้ใส่โลงแล้วนอนในโลงนี่นี่
อ่ะเดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยครับมามาใกล้ๆหน่อยครับ
เราเราเป็นน้องชาย เป็นน้องชาย
ครับ
แล้วเราก็คุมมาแบบนี้เหรอ
ก็ เพราะว่าถ้าขับมาอย่างนี้แล้วโลงมันประเดกประเดก
เออเหรอ
ก็เลยต้องเอาเอาคุมคุมโลงมา
แต่แต่แต่ที่นู่นน่ะเสียแล้ว
ที่นู่นเสีย เพราะผมดูแลมาสามปีแล้ว
เออ
แต่ว่า สองสามวันเนี้ยแกกินอะไรไม่ได้แล้วแล้วแกก็ แกก็เสียไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนมันมีใบ ใบแจ้งนี่มาแล้วแป๊ะทำไมเดียมีใบแจ้งมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ เอาละครับ ก็ก็ต้องยกเลิกไปครับเพราะว่าเขาไม่เสียครับพระอาจารย์
อืม
เอาละครับท่านที่ชมอยู่นะครับคุณยายเสียที่พิษณุโลกครับน้องชายนำร่างมาที่วัดราชประคองธรรม เมื่อมาถึงแล้วนะครับเราก็เรียกว่าเปิดโลงเพื่อที่จะดูแลของเรื่องคุณยายแต่ตอนนี้ที่เห็นคุณยายยังไม่เสียชีวิตนะครับ ยังไม่เสียชีวิต เมื่อเมื่อกี้ท่านตื่นขึ้นมาแล้วนี่ก็หลับไปใหม่ ยังไม่เสียนะครับเดี๋ยวจะประสานคุณหมอให้มาดูนะครับ
ไม่รับใช่ไหม
ยังไม่เสียครับโอ้โหนี่เหตุการณ์
ถ้าไม่รับ
ไม่ไม่เคยเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวหาผ้าหาหาหาผ้าห่มไหม
เอาไงดี เอาไงดี
ก็
ไปต้องไปโรงพยาบาลไหม
ต้อง ต้องให้คุณหมอมาเช็ค หรือว่าจะให้ไปโรงพยาบาล
ต้องรีบไปพี่
เนาะ
ถ้ารอมาแล้วเดี๋ยวไอ้นี่เอารถรถขึ้นรถเราส่งเลย
เดี๋ยว
ไปส่งเลย
เอารถเราส่งเลย
เอาเอางั้นเหรอ
มันไม่งั้นมันช้าไม่ได้ครับ
แต่หนาวด้วยเอาผ้า
ใช่มันมันช้าไม่ได้ครับ
ถ้ามีมีครับมีครับ มีครับมีครับ
เอางั้นไหม ไม่เป็นไรถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเดี๋ยวอยู่ที่วัดอาจารย์จะคุยคุยกับอาจารย์
ส่งโรงพยาบาลก่อน
ครับพระอาจารย์
นะแล้วใบนี้ไปด้วย
เมตตานะครับจะดูแลเรื่องค่ารักษาให้กับคุณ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 ยายนะครับ โอ้เหตุการณ์ปาฏิหาริย์ครับเอาละครับ
พี่ครับ พี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถคันนี้ใครเอาออกไปหน่อยที่เนี่ยใครขับลูกเนี่ยครับกลายเป็นขยับรถคันนี้ขยับไปที่ลูกเอ้ยจะมาเกะกะทำไมอ่ะฮะ
เดี๋ยวขอเอา แป๊บ แป๊บนะ คุณลุงครับคุณป้าเนี่ยแกเสียชีวิตตั้งแต่วันไหนนะครับ ครับแล้วแกเป็นเป็นอะไรเสียชีวิตนะครับ แกแกเป็นโรคอะไรเสียชีวิตนะครับ เป็น พิการติดเตียงแกเป็นอย่างนี้มานานไหมครับ
แล้วก็
จะสองปีแล้ว
ถึงถึงแล้วครับหลวงพ่อมาแล้ว
สองปีแล้วและเกิดอะไรขึ้นครับที่เอามาที่เนี่ย
เขารู้ว่าตายไม่มีเจตนาอื่นเลย
ครับเสียไปตั้งเมื่อไหร่
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถส่งโรงพยาบาลแล้ว
แล้วทาง
เดี๋ยวขึ้นรถส่งโรงพยาบาลแล้วเนาะ
ทางผู้ใหญ่บ้านที่นู่นเขามาเซ็นอะไรให้เรียบร้อยนะครับรับรองการตาย
ครับครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมกำลังไลฟ์สดอยู่แป๊บนึงครับ เอาละครับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ
ครับแล้วอันนี้มาจากจังหวัด
ที่วัดราชประคองธรรมแห่งนี้นะครับเกิด
แล้วระหว่างที่มาที่มากันกี่คนครับเนี่ย
เหตุ คุณยายนะครับเสียชีวิตเมื่อคืนที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็พอมาถึงวัดของเราเราก็ จะทำพิธีให้คุณยายแต่ผลสุดท้ายเปิดหีบมาคุณยายยังไม่เสียครับ คุณยายยังไม่เสียนะครับท่านเห็นขยับอยู่นะฮะ
แล้วคุณยายแกชื่ออะไรครับ
เมื่อคืนที่พิษโลกเขาลงความเห็นว่าเสียหมดแล้วเขาหยุดหายใจไป
รถนำสกุลแล้วครับ
แล้วก็ตอนนี้คุณยายฟื้นขึ้นมาครับ โอ้น่ายินดีมากที่หาผ้าห่มให้คุณยายแล้ว
เชื่อไหมว่าที่วัดเนี่ยมันมีปาฏิหาริย์ว่ายายแกมาแล้วทำให้แกฟื้นเหรอ
นะครับ
แปลกใจ
ใจ
แปลกใจนะ
เพราะว่าเมื่อคืนแกเสียไปแล้วครับผมถึงนำ
ครับแล้วก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
ดีใจมากครับพี่
ก็เมตตาที่จะดูแลเรื่อง การพาคุณยายไปตรวจนะครับรักษา นี่คือภาพที่เราไม่เคยเห็นกันนะครับ เราไม่เคยเห็นกันนะครับภาพนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอถ้ามีอะไรก็ให้ให้เกิดขึ้นได้บางที
ครับพระอาจารย์เมตตานะครับที่จะ
เดี๋ยวเราทำอะไร เอาไปแบบนี้เลยหรือเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออกจากเอาออกจากโรงครับแล้วก็จะรีบไปโรงพยาบาลเลยครับ ครับช่วยกันแชร์นะครับนี่คือเหตุการณ์ครั้งแรกเลยนะครับที่เราเจอ ลงความเห็นเรียบร้อยนะครับว่าเสียแต่มาถึงวัดของเราเดินทางมาจากพิษณุโลกครับปิดฝามาตลอดทางเลย วันนี้คุณยายยังไม่เสียครับ คุณยายยังไม่เสียนะครับท่านที่ชมอยู่
โอเคขยับ
สวัสดีครับ
ขึ้นหน่อยนะ หนึ่งสองสาม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป โอ้ครับ
ยังลืมตาอยู่เลยไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวหายแล้วมาถึงนี่หาย
คุณยาย
ลืมตาเนี่ย
โอ
คุณยายเป็นยังไงบ้างครับคุณยาย
้ปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์ครับ
คุณยายเป็นยังไงบ้างคุณยาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแดดแดดร้อนแดดร้อน
ครับจะพาคุณยายไปรักษานะครับไปตรวจที่โรงพยาบาล นะครับโอ้พระอาจารย์เมตตานะครับ ครับก็ดีนะครับที่เห็นก่อนคืออย่างนี้นะครับขั้นตอนการปฏิบัติของเราถ้ามีผู้เสียชีวิตนะครับก็จะได้ใบรับรองแพทย์ได้ใบมรณบัตร แล้วก็ในสิ่งสุดท้ายนะครับเราก็จะเปิดหีบ เปิดหีบก่อนที่จะทำการฌาปนกิจคือต้องการ หรือว่ามีการทอดผ้าบังสุกุลแล้วเราก็เราสังเกตด้วยสายตา ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเคสนี้เจ้าที่เปิดมาแล้วบอกแปลกไม่เคยเห็นแบบนี้ ก็เลยตรวจนะครับด้วยเครื่องออกแซที่มีอยู่ธรรมดาปรากฏว่าคุณยายมีชีพจร ไม่เสียชีวิตนะครับนี่เดินทางมาจากพิษณุโลกนะครับไม่เสียชีวิต โอ้โห สาธุครับขอบคุณครับคุณแม่เจียมครับช่วยคุณยายไปโรงพยาบาลหนึ่งหมื่นบาทครับอนุโมทนา โอ้ในภาพที่เห็น คุณแม่เจียมบางใหญ่บริจาคหนึ่งหมื่นบาทเป็นเจ้าภาพให้คุณยายไปหาหมอไปตรวจเช็คร่างกายครับเป็นปาฏิหาริย์ครับสาธุนะครับ คุณแม่เจียมนะครับหนึ่งหมื่นบาทอุสาธุ
เตรียมนะ
ครับพระอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากคุณแม่เจียม
ครับพระอาจารย์วัดเรามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับ โอ้เป็นรอยยิ้มที่แทบจะไม่น่าเชื่อหรือว่าจะเกิดขึ้นเสียไปแล้วนะครับเสียใจเลยเมื่อคืนไม่รู้จะทำไงนำร่างพี่สาว มาด้วยรถคันนี้นะครับรถสีขาวนี้มาจากพิษณุโลกเลยนะครับแล้วก็เอาผ้าคลุมมา เดี๋ยวผมส่องหมายเลขทะเบียนครับโอ้นี่มาจากพิษณุโลกจริงๆครับ อนุโมทนาครับมีรอยยิ้มเกิดขึ้นแล้วครับที่วัดราชประคองธรรม ตอนมา ไร้ลมหายใจพอมาถึงที่นี่ ฟื้นแล้วครับเอาละครับอนุโมทนากันนะครับ อนุโมทนากันโอ้โหดีใจครับดีใจครับ ครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านโชคดีกันแบบนี้การที่เสียคนในครอบครัวแล้วเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น หนึ่งในล้านจริงๆนะครับที่จะเกิดขึ้นได้ ก็ดีใจแทนครอบครัวด้วยครับเอาละครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ